สวัสดีโซเชียลนะฮะปอกทุเรียนเป็นใน สอง นาทีฮะทุเรียนหนึ่งลูกนะมีดคมๆยาวๆลึกๆหน่อยสักหนึ่งอันนะหากระดาษมารองหรือใครมีถุงมือก็แล้วแต่วิธีการฮะหั่นจากอันนี้หัวขั้วมันเอาตูดมัน อย่างงี้ อ่าดู จ้องเข้าไปมันจะมีเส้นเนี่ยเส้นเส้นหน่อยหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นตัวแบ่งพลูมันเออบางคนก็บอกว่ากรีดไปตามนี้เลย เออแต่จริงๆมันไม่ใช่ตัวเนื้อมันอยู่ตรงกลางอันนี้มันเป็นตัวแบ่งตัวแบ่งว่า เส้นระหว่างขอบพลูมันเช่นดูนี่อันนี้เส้นนี้เส้นนี้แต่ว่าไอ้ตัวเนื้อมันอยู่ตรงกลางระหว่างนี้ แต่ไม่เป็นไรวิธีการมันจะได้แบบปอกง่ายขึ้น ผ่าไปตามเส้นรอบนึง แล้วก็นี่เส้นอยู่นี่ใช่ไหม หาลูกหาตรงที่นี่เส้นเส้นจึงจึงแสดงว่าเนื้ออยู่ตรงกลางระหว่างเส้น เราก็ กรีดไปตามนี้เลย ไม่ออก <laughs> แต่เหมือนชิ้นนี้จะสำเร็จแต่ว่าไม่ออก โอ๊ย <laughs> เอาใหม่นะ
เขาบอกให้ทำเขาบอกให้ดูเขาบอกว่าดีพอสักทีเธอ
เสียวมือมากแม่
เกือบสวยนะแต่ว่าเอ้ย เกือบสวยแต่ว่า อันนี้เนื้อสวยมาก อืม นี่คือ เนื้อมันติดอยู่ ระมัดระวังด้วยนะฮะตอนนี้ ออกจากบ้านล้างมือใส่หน้ากากเหมือนเดิมนะฮะสู้ๆกันไปเดี๋ยว เจอกันใหม่ อัลบั้มใหม่ด้วยเดี๋ยวมีซิงเกิลใหม่แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่หมดโควิดเจอกันฮะ